เดี๋ยวมาดูเรื่องของทิศทางผลประกอบการของบริษัทใหญ่นะครับ GULF Development ซึ่งก็จะมีการรายงานผลประกอบการงวดไตรมาส 1 ปี 2568 ก็ถือเป็นงบฉบับแรก
ครับ อ่า
ของบริษัทใหม่
ของบริษัทใหม่
เพราะที่ผ่านมาหลายปีเนี่ยเป็น GULF Energy Development
ใช่แล้ว
ปัจจุบันเป็น GULF Development ที่ควบรวมเอา InTouch Holding เข้ามาแล้ว
ใช่
ฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ในเชิงของนัยยะมันก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของโครงสร้างรายได้
อ่า
นะแต่หลักใหญ่สำคัญเนี่ยนะฮะก็ยังคงโฟกัสกันอยู่ที่รายได้ส่วนเพิ่มเติมที่เกิดจากโครงการต่างๆที่
อือหือ
GULF นั้นมีการทยอย COD
อืม
นะโครงการโรงไฟฟ้านะ
ครับ
ที่มีการทยอย COD มาตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วนะฮะแล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงต้นปีนี้
ใช่
นะต้องบอกว่าไตรมาส 1 ปีนี้เนี่ยมันจะเป็นไตรมาสแรกเลยนะฮะ
ครับ
ที่ GULF เนี่ยจะบันทึกรายได้จากโครงการโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่คือ IPP ประมาณ 5,000 เมกะวัตต์เนี่ย
อือหือ
เข้ามาได้เต็มตลอดทั้งไตรมาส
เต็ม ทุก unit ตลอดไตรมาส
ทุกยูนิตที่ว่าเนื่องจาก 5,000 เมกะวัตต์ตรงนี้เนี่ยเขาก็แบ่งออกเป็น
ครับ ฮะ
2 โครงการใหญ่ๆนะฮะ
ใช่ครับ
โครงการแรกคือ GULF ศรีราชานะ GSRC
ใช่ ครับ
ก็แบ่งเป็น 4 ยูนิต
สี่ unit
ยูนิตละ 1,250 โดยประมาณ
ใช่แล้ว
นะอันนั้นก็ทยอย COD มาจนครบ
ครับ
ถัดมาโครงการที่ 2 ก็คือ GULF ปลวกแดงหรือว่า
อ่า
GPD
ครับ
ก็แบ่งเป็น 4 ยูนิต
ใช่
นะใน pattern เดียวกันคือ 1,250 นะก็ทยอย
อืม
COD มาจนครบ
ครับ
สมบูรณ์เนี่ยเมื่อปีที่แล้ว
ใช่
นะฮะฉะนั้นไตรมาส 1 ปีนี้เนี่ยมันจะเป็นไตรมาสแรกที่จะบันทึกเข้ามาเต็มตลอดทั้งไตรมาสและครบทั้ง 8 ยูนิต
อืมอืมอืมครับ
นะ อันนี้ส่วนที่ 1 นอกเหนือจากนี้เนี่ยยังจะมีในส่วนของโครงการหินกอง
ครับ
Power
ใช่
นะหน่วยที่
ครับ
1 และ
ครับ
2 ที่มีกำลังการผลิตรวม 754 เมกะวัตต์นี่ GULF ก็ถือหุ้นอยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง
อืม ครึ่งหนึ่งนะฮะอันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าหน่วยที่1และหน่วยที่2เนี่ยปีที่แล้วเนี่ยมันยังไม่ครบไงเพราะมันหน่วยที่2ก็เพิ่งปลายปีแล้วก็ต้นปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับ
แล้วก็นอกเหนือจาก GULF ศรีราชา GULF ปลวกแดงหินกอง Power นะครับก็ยังมีในส่วนของโครงการพลังงานทดแทน
ครับ อ่า
นะฮะที่ก็ COD มาตั้งแต่ช่วงสิ้นปี
ใช่แล้ว
นะฮะ 67 ที่ผ่านมา
ครับ ครับ
นั้นก็จะได้เต็มไตรมาสอีกเช่นกันในส่วนของไตรมาส
อืม
1 ปีนี้
ครับ นะครับนอกจากนี้มันก็จะมีเรื่องของนอกเหนือจากเรื่องของไฟฟ้าแล้วนะครับก็ยังมีเรื่องของผลประกอบการที่แน่นอนแล้วครับในส่วนของที่มันรวมกับตัวของอินทัชเข้ามานะครับแล้วก็แน่นอนส่วนแบ่งของอินทัชที่เพิ่มขึ้นอีกประมาณ 4% ในงบปี 67 ที่เขาเคยบันทึก 6,345 ล้านบาท อันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับที่พอรวมกับอินทัชแล้วก็แน่นอนครับในแง่ของการรับรู้เนี่ยก็จะเปลี่ยนไป และอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ การบันทึกในแง่ของรายได้นะครับแล้วก็กำไรจากตัวของ Advance นะครับเพราะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ย GULF เองก็จะถือผ่านทางอินทัชนะฮะอินทัชก็ไปถือ Advance อีกทีหนึ่งแต่ปรากฏว่าเอาไปเอามาพอควบรวมปุ๊บนะฮะกลายเป็นว่าตอนนี้ GULF เองก็จะถือโดยตรงที่ Advance นะครับ 40% จากเดิมเนี่ยถ้าคิดเป็นถือผ่านทางอ้อมไปก็คิดประมาณสัก 20% ตรงนี้ก็จะมีในแง่ของการรับรู้กำไรเนี่ยเพิ่มเข้ามาด้วยเหมือนกันสำหรับตัวของ Advance ที่จะเข้ามาใน GULF นั่นเองนะครับนะฮะ
ทางบริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยก็ประมาณการนะครับในส่วนของ GULF ว่าจะมีการรายงานตัวเลขกำไรหลักสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับหรือว่า all time high
ครับ
โดยประเมินตัวกำไรสุทธิไว้ที่ 5,300 ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น 36% เมื่อเทียบกับไตรมาส 4 ของปี 67 และเพิ่มขึ้นถึง 52% นะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนก็คือไตรมาส 1 ปีที่แล้ว
ครับ
ปัจจัยสนับสนุนก็จะมาจากนี่แหละฮะส่วนต่างๆที่เราได้พูดถึงกันไปเมื่อสักครู่ ขณะที่บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง ระบุคำแนะนำซื้อ GULF นะครับโดยให้ราคาเป้าหมายที่ 75 บาทคิดเป็นอัพไซด์ 58% คาดการตัวกำไรสุทธิในงวดไตรมาส 1 จะอยู่ที่ 5,898 ล้านบาท อันนี้ประเมินสูงกว่า KGI นะฮะ
ครับ
ก็แน่นอนครับที่ตัวเลขดังกล่าวถือเป็นการเติบโตนะฮะทั้ง year on year และ quarter on quarter ก็ยังมองประเด็นเรื่องของการทยอย COD นะฮะ โรงไฟฟ้าใหม่เพิ่มเติมต่อเนื่อง ขณะที่การผลิตของโครงการ IPP นั้นนะฮะก็เข้าสู่ช่วง High Season นะฮะในช่วงไตรมาส 1 นี้ แล้วก็ยังจะมีประเด็นเรื่องของการรับเงินปันผล จากการเข้าถือหุ้นในธนาคารกสิกรไทยด้วย
นะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่จะเพิ่มเข้ามานี้จะเป็นบันทึกในช่วงของไตรมาส 2นะครับเพราะว่ากสิกรไทยอย่าลืมนะฮะว่าเขามีปันผล 2 ครั้งนะก็ปันผลปกติแล้วก็ปันผลพิเศษนะครับแต่จุดที่น่าสนใจเรื่องของปันผลของกสิกรไทยเนี่ยก่อนหน้านี้คาดการณ์กันไว้ว่าไตรมาส 2จะรับรู้ประมาณ808 ล้านบาทอันนี้คิดตามสัดส่วนที่ทาง GULF ถือหุ้นณวันที่ 17 เมษายนที่ผ่านมานะครับก็ ต้องดูแล้วก็คือว่าตัวตอนนั้นเนี่ย GULF เองเนี่ยเขาถือหุ้น ตัวของ กสิกรไทยเนี่ย77 ล้านหุ้นนะฮะหรือตกประมาณสัก 3.24% นะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยพอปิดสมุดมาณล่าสุดปรากฏว่า ตัวของ GULF เองเข้าไปถือหุ้นเพิ่มเติมนะฮะเป็น 82 ล้านหุ้นเศษๆนะก็เพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็สัดส่วนนะครับก็ประมาณสัก 3.4% กว่าๆก็ทำให้ตอนนี้ GULF เองก็กลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับ 4 ในตัวของกสิกรไทยจากเดิมเนี่ยเขาถือหุ้นอันดับ 5 ก็ต่อมาจากตัวของกองทุนประกันสังคม แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเบียดแซงขึ้นกองทุนประกันสังคมไปแล้วกองทุนประกันสังคมเนี่ยตกไปอยู่อันดับที่ 5 GULF ขึ้นมาอันดับที่4นะฮะเพราะฉะนั้นพอตัวเลขมันเปลี่ยนนะครับจาก 77 เป็น 82 ก็น่าสนใจนะครับว่าไอตอนงวดแรกที่ทางกสิกรไทยมีการจ่ายปันผล 8 บาทเนี่ย GULF เนี่ยเขา XD ไปแล้วนะใน 77 ล้านหุ้นเนี่ยก็ได้ไป 808 ล้านบาท แต่กสิกรไทยเขามีการจ่ายปันผลพิเศษขึ้นมาอีก2บาท50 สตางค์ แต่ภายใต้เงื่อนไขนะครับว่า 82 ล้านหุ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยปันผลก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณสัก 200 กว่าล้านบาท ก็ทำว่าเอาเป็นว่า 2 ครั้งในแง่ของการปันผลของกสิกรไทยถ้าคิดจากตัวของ GULF ที่ถือหุ้นอยู่ 82% ณ ตอนนี้ก็จะได้รับเงินปันผลจาก กสิกรไทยนะครับในช่วงของไตรมาส 2 เนี่ย 1,014 ล้านบาท ก็คือ 808 มาบวกอีก 200 กว่าล้านบาทนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นมา ก็น่าสนใจนะครับว่า ก่อนหน้านี้ 77 ล้านหุ้นนะฮะแล้วก็เพิ่มขึ้นมาอีก มาอยู่ที่ 82 ล้านหุ้นกว่าๆนะฮะ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่น่าสนใจเพราะมีการจ่ายปันผลนะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่า หลังจากนี้เนี่ยในแง่ของ GULF เองจะมีการถือหุ้นกสิกรไทยเพิ่มขึ้นอีกหรือเปล่านะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยทางฝ่ายบริหารของทาง GULF เองก็บอกว่ามีการเข้ามาถือหุ้นเพื่อเป็นการบริหารพอร์ตของ GULF นะฮะในแง่ของการบริหารเงินสดนะฮะแล้วก็ได้รับผลตอบแทนในรูปของเงินปันผลไปนะครับแต่ว่าสัดส่วนพอขยับขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้เนี่ย จะมีการเปลี่ยนแปลงเชิงของนโยบายในแง่ของการลงทุนในกสิกร มากน้อยแค่ไหนอย่างไร อันนี้ก็เป็นเรื่องต้องติดตามในอนาคตเหมือนกันนะครับ
มีท่านผู้ชมที่ส่งความเห็นเข้ามาน่าสนใจนะ
ครับ
ต่อประเด็น ของ GULF เนี่ย
ฮะ
ว่า GULF โอเคตัวเลขกำไรสุทธิประมาณการเนี่ยมันเติบโต
ครับ
ถูกไหมฮะ
อืมอ่า
แต่ทีนี้มันมีการควบรวม InTouch มาไง
อ่า
มันมีเรื่องของการ swap หุ้น
อ่า
งั้นคำถามของเขาเนี่ย
ครับ
ซึ่งเป็นคำถามของคุณสิริพจน์อันนี้เป็นคำถามที่ดีมาก
ครับ
บอกกำไรสุทธิเพิ่มแล้ว EPS เพิ่มด้วยไหม
อืมอ๋อเออเออครับอ่า
นี่เป็นคำถามที่ดีมากนะฮะ
อ่าฮะอ่าฮะครับ
ผมดูจำนวนหุ้นล่าสุดของ GULF ใหม่เนี่ยประมาณสัก
ครับ
15,000 ล้านหุ้น
อือฮึ
เอ๊ะจำได้ไหม GULF ก่อนควบรวมนี่ คือพอ IPO แล้วเขามีเพิ่มทุนอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
อืม
จำได้ไหมวันนั้น
อ่าเนี่ยแหม ตัวเลขต้องขออภัยนิดนึง
กี่หุ้นประมาณสักหมื่นไหม
ไม่ถึงดีนะผมว่านะไม่ถึงหมื่นหุ้นนะไม่ถึงหมื่นล้านไม่ถึงหมื่นล้านนะผมว่าเดี๋ยวเราขออภัยนิดหนึ่งจับไม่ได้จริงๆฮะ
ไม่ถึงแล้วฮะ แต่ผมว่ามันน่าจะประมาณสักหมื่นล้านหุ้นนะ
อ่าอ่าอา
เพราะว่าตอนที่ช่วงราคาหุ้น 60 บาทเนี่ย Market Cap มันก็ประมาณสัก 600,000
อ๋อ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 ครับครับ
ถูกไหม เดี๋ยวขออนุญาตทำตัวเลขอันนี้เป็นคำถามที่ดีมากนะเดี๋ยวขออนุญาตไปทำการบ้านสักนิดหนึ่งหรือทีมงานนอกห้องส่งช่วยดูให้หน่อย
ครับครับ อืม อืมครับ
ในแง่ของ EPS เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปไหม
ครับ อ่าครับ
นะฮะซึ่งมันก็ต้องดูว่าตอนที่สมัยเป็น GULF
อือหือ
นะฮะ จำนวนหุ้นมีอยู่เท่าไหร่
ครับ
ที่เป็น GULF Energy Development นะแล้วก็วันนี้เป็น
อ่าฮะ
GULF Development เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงในแง่ของจำนวนหุ้นหรือเปล่า
อ่าครับ
โอเค
อืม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 นะครับนะ
นะแล้วได้ข้อมูลอย่างไรก็ฝากแจ้งด้วยอันนี้เป็นคำถามของท่านผู้ชมนะฮะ
อืมอืม
เป็นคำถามที่ดีมากๆกราบขอบพระคุณฮะ
ครับครับ
โอเคก็เดี๋ยวรอแจ้งงบนี่ประชุมบอร์ดเมื่อไหร่เนี่ย
วันที่8พฤษภาครับ
8 พฤษภาคม
วันพุธหน้าเอ้ยวันพฤหัสหน้า วันที่8วันพฤหัส
ประชุมแล้วก็แจ้งเลย
ประชุมแล้วก็แจ้งเลยพฤหัสหน้า ครับ
ก็เดี๋ยวรอติดตามดูตัวเลขกันนะครับ
ครับ